ที่อาเซียนก็มีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนะคะและน่าคิดว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำในระดับอาเซียนอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของโลกค่ะไปติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการจัดอันดับมหาวิทยาลัย จริงๆแล้วเพิ่งจะมีการเผยแพร่ออกมานะคะ เป็นการจัดอันดับของทั้งโลกเลย แต่ว่าเราจะมาเจาะกันที่ในกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ มาดูกันว่าใครอยู่ตรงไหนนะคะ และประเทศไทยถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุยกับอาจารย์เจษฎาสาราทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ตรงไปที่เรื่องลำดับเลยแล้วกัน ประเทศไทยอยู่ตรงไหนคะเทียบกับมหาวิทยาลัยในประเทศอื่นของอาเซียนค่ะ
ครับ แต่ต้องขอก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยนะบอกก่อนนิดนึงว่าทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกเนี่ยนะครับทั่วโลกเลย ใหญ่ๆเนี่ยจะมีอยู่2ค่ายด้วยกันคือ QS กับ THE หรือว่า Times Higher Education ครั้งนี้เนี่ยที่ผมเอามาคุยเนี่ยคือ THE นะครับเขาจัดอันดับเนี่ยประมาณ 1,800 แห่งทั่วโลกเลยนะครับใน 104 ประเทศจัดมา 19 ปีแล้วนะครับอย่างที่คุณทิวลิปถามนะแล้วไทยเราอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยนะครับจะอยู่ในกลุ่มที่เป็น range นะครับ8อันดับที่ 801 ถึง 1,000 คือถ้าเกิดเป็น range แบบเนี้ยเขาจะไม่ได้บอกแล้วใครเป็นอันดับที่ 801 802 คือเขาจะรวมอยู่ใน
อ่า
range ในช่วงชั้นนี้เลยเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นกลุ่ม
ก็จะอยู่ที่ใช่ครับกลุ่มที่
อืม
801 ถึง 1,000 ของโลกนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้มีมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยที่ติดอันดับอยู่ถึง 4 มหาวิทยาลัยด้วยกันในกลุ่มนี้นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลทีนี้ มันน่าสนใจตรงที่ว่าอันดับเราของประเทศเนี่ยถือว่าลดลงนะครับเพราะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของไทยคือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงชั้น 601 ถึง 800 แต่ตกมาอยู่ 801 ถึง
อ่า
1,000 ทีนี้เรามาดูเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับว่า ใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างอันดับที่1ของอาเซียนก็น่าจะไม่ต้องเดานะครับก็คือสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยนะครับNational University of Singapore หรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยอันดับที่ 19 ของโลกนะครับติด Top 20 ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็อันดับที่2ของสิงคโปร์เนี่ยคือนันยาง
ค่ะ
Technological University นะครับอยู่ที่อันดับที่ 36 ของโลกอันนี้ถือว่าทำอันดับได้สูงมากๆเลยนะครับเป็นตัวแทนจากอาเซียนนะครับทีนี้เรามาดูเพื่อนบ้านอื่นๆมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของเขานะครับว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่
อืม
น่าสนใจนะครับว่าอันดับที่รองมาจากสิงคโปร์ครับคือ University Brunei Darussalam ที่บรูไนครับอยู่ในช่วงชั้น
ค่ะ
301 ถึง 350
เวลาเราพูดถึงเรื่องมหาวิทยาลัยเนี่ยเราพูดถึงสิงคโปร์เนี่ยเราพูดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เราไม่ค่อยพูดถึงบรูไนนะคะ
ครับ ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยบรูไนเนี่ยเพิ่งเข้ามาในการจัดอันดับเนี่ยไม่กี่ปีเองนะครับแต่ว่าสามารถจะขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงมากในขณะที่มหาวิทยาลัยของมาเลเซียนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยที่ดีที่สุดของเขาเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ที่ช่วงชั้น 351 ถึง 400 นะครับก็จะมี Antonio de Manila University แล้วก็ University of Malaya นะครับแล้วก็ของเวียดนามครับ โดยทาน University อยู่ที่ดานังนะครับอยู่ในช่วงชั้น 401 ถึง 500 จะเห็นได้ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดีกว่าไทยหมดเลยนะครับจะมีแค่
นั่นสิคะ
University of Indonesia ครับที่อยู่ในช่วงชั้นที่ อยู่ต่ำกว่าเรานะครับคือ 1,001 นะครับจนถึง 1,200 อันนี้ก็ สะท้อนถึงอะไรหลายๆอย่างคือคุณทิวลิปตั้งคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยน่าสนใจว่า ทำไมนะครับมหาวิทยาลัยของบรูไนเนี่ยถึงมาอยู่ในอันดับนี้หรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะแอบรู้สึกประหลาดใจนะว่าทำไมแม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะครับที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ยถึงมาอยู่ในช่วงชั้นเดียวกับมหาวิทยาลัยใหญ่ๆที่ก่อตั้งมานานคืออย่างนี้ครับต้องเรียนแบบนี้ครับว่าการจัดอันดับมหาวิทยาลัยของ THE เนี่ยเขาดูจากหลายมิตินะครับไม่ได้ดูแค่เรื่องของ reputation หรือว่าความมีชื่อเสียงเท่านั้นเขาดูจากคุณภาพของการวิจัยนะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการวิจัยเนี่ยเขาดูด้วยว่าผลิตงานวิจัยออกไปมากน้อยแค่ไหนมี
อืม
citation มีการเอาไปอ้างอิงได้มากน้อยแค่ไหนนะคืรับและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือดูเรื่องของความเป็นสากลความเป็นนานาชาติ
อ ม
แปลว่าอะไรครับมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยนะครับมีระบบนะครับที่เป็นนานาชาติมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวอย่างเช่นมีนิสิตนักศึกษา ที่เป็นชาวต่างชาติมีบุคลากรที่เป็นชาวต่างชาติแค่ไหนเอื้อประโยชน์ต่อนักเรียนนานาชาติมากน้อยแค่ไหนต่างๆเหล่านี้ครับมันจะถูกเอามาเป็นคะแนนในการคิดคำนวณออกมาแล้วก็เป็นการจัด ranking แบบนี้นะครับอยากจะขอไปดูอันดับโลกนิดนึงนะครับว่าอันดับที่1เนี่ยนะครับเป็นที่ไหนนะก็
ค่ะ
ครองแชมป์มาหลายปีแล้วนะครับก็คือมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่อังกฤษเนี่ยนะครับใน top 100 มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเป็นของสหรัฐถึง34แห่งนะฮะก็ถือว่ายังครองแชมป์อยู่แต่ว่าในผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามหาวิทยาลัยจากจีนครับก็ทำเรียกว่าอันดับขึ้นมาดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับคือใน top 100เนี่ยเป็นจากจีน7แห่งจากฮ่องกง5แห่งนะครับถือว่าเป็นอันดับที่2อันดับที่2นะถ้ารวมกันนะระหว่างจีนกับฮ่องกงเนี่ยนะครับก็จะเป็นอันดับที่2รองจากสหรัฐเลยนะ34นะฮะแล้วก็จีน7บวก5ใช่ไหมครับแล้วก็อังกฤษ10ที่สำคัญเนี่ยมหาวิทยาลัยของจีนเนี่ยนะครับ5ใน7อันดับเนี่ยนะครับอันดับดีขึ้นหมดเลยดังนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจีนกำลังพัฒนา
แต่มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะคะอาจารย์เพราะว่าเหมือนกับว่ามาตรวัดเนี่ยใช้ประเมินมหาวิทยาลัยที่เรียกได้ว่าเป็น Ivy League อะค่ะอาจารย์ คือไม่ได้ดูค่าโดยเฉลี่ยของทั่วประเทศเนาะ
ใช่ใช่
เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไหม
ดูเจาะเป็นมหาวิทยาลัยแล้วดูเจาะเป็นมหาวิทยาลัยทีเนี้ยครับ ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เป็นความท้าทายก็คือว่าตอนนี้ทุกมหาวิทยาลัยทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการจัดอันดับหรือว่า ranking อย่างมากดังนั้นเนี่ยการแข่งขันมันสูงมากนะครับสิ่งที่จะสามารถทำให้คะแนนเนี่ยขยับขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันทางการศึกษาตัวอย่างเช่นการทำวิจัยร่วมกันนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยตัวของงบประมาณเนี่ย funding ในการทำวิจัยมีจำกัดก็ควรจะต้องมาร่วมกันทำวิจัย cross university คือแบบว่าข้ามมหาวิทยาลัยมากขึ้นหรือแม้กระทั่งข้ามประเทศมากขึ้นนะครับจะทำให้อันดับเนี่ยหรือว่าเรื่องของการ citation เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องมาพิจารณานิดนึงนะคะว่าอะไรที่ทำให้อันดับโดยรวมของมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของไทยเนี่ยแต่ถ้าดูในภาพรวมทั้งโลกแล้วกลับอันดับตกลงนะคะในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอันดับสูงขึ้นนะคะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะคุณผู้ชมและนั่นคือทั้งหมดใน
ครับ
ASEAN Connect วันนี้ค่ะ